ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งมื้อนี้ลุงทองมีเรื่องสิมาแนะนำพี่น้องเนาะ ครับผมเอาไปปรับใส่ในนาข้าวของเฮาเนาะครับหรือว่าท่านใดที่คิดว่ามันดีแล้วกะ ลุงทองก็บ่ได้ว่าหยังเนาะ กะเรื่องมันก็มีอยู่ว่าทางเขาพี่น้องท่านใดงาม ใบอ่อนแบบนี้เนาะครับเนาะย่านเพิ่นเป็นโรค เนาะครับก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ ลุงทองบ่ได้โฆษณาสินค้าให้ผู้ใดดอกลุงทอง ใส่มาโดยตลอดเนาะครับแต่ว่าบ่ได้ใส่หมดหน้าเด้อพี่น้อง ลุงทองสิใส่เฉพาะที่เนาะครับผมเฉพาะงาน เนาะครับงานใดปุ๋ยหลายอินทรีย์หลายเพิ่นก็สิงามใบอ่อนเนาะครับใบอ่อนต้นเขียว แล้วเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิเป็นโรคง่ายเนาะครับพี่น้องเพิ่นสิเป็นโรคง่าย เนาะครับผมนี่จังซี่เนาะครับผม จังลุงทองถ่ายทำอยู่นี่คืออยู่ใต้ห่มไม้เนาะครับนี่ อยู่ใต้ห่มต้นสะเดาพี่น้อง นี่ ลุงทองก็สิเฮ็ดจังไดพี่น้องว่าลุงทองก็สิเอาแคลเซียมโบรอน เนาะครับนี่มาผสม และฉีดพ่นเด้อครับเด้อนี่ ฉีดพ่นเพื่อหยังเนาะพี่น้องฉีดพ่นเพื่อบ่ให้เพิ่นใหญ่ นะครับบ่ให้เพิ่นใหญ่ขึ้นพี่น้อง เนาะครับเพิ่นให้เพิ่นแคะแกนไว้ให้ต้นเพิ่นแข็งแรง บ่ให้ใบอ่อนหนวบแบบนี้เนาะครับผมเพิ่นสิเป็นโรค เวลาข้าวเฮานี่ ข้าวเฮาจะงามแบบนี้งามไปจนฮอด ตั้งท้องเพิ่นได้นี่พี่น้อง ช่วงตั้งท้องนี่หนอนผีเสื้อเพิ่นสิมาอยู่ เนาะครับ เพิ่นสิดุดเข้าไป อยู่ข้างในลำต้นข้าวเฮาเลย เฮาก็ต้องป้องกันไว้แต่ก่อนข้าวเฮาสิม่านเนาะพี่น้องเนาะก่อนข้าวเฮาสิตั้งท้อง ให้ ต้นข้าวเฮาแข็งแรง นะครับลุงทองก็ได้สั่งซื้อมาแล้วเนาะครับชุดแคลเซียมโบรอน แบบ เฮ็ดเอาเองเนาะครับพี่น้องผสมน้ำ20 ลิตรเนาะ เฮ็ดได้20 ลิตร20 ลิตรนี่ฉีดได้เป็นร้อยๆไร่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับผมการผสมใส่นี่ก็บ่ได้ใส่หลายเด้อพี่น้อง30-40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ฉีดพ่นเนาะครับผมเฉพาะที่เด้อพี่น้อง ฉันเขางามหมดหน้าเป็นสภาพแบบนี้ก็ฉีดหมดหน้าเนาะ ครับนี่คือ สิ่งที่ดีของเพื่อนเนาะครับผม พอจะเขาเฮาม่านแล้วเฮาอยากฉีดอีกก็ฉีดได้ เนาะครับเพื่อบำรุงห่วง บำรุงดอกเกสรมาให้หลุดร่วงเด้อพี่น้องเด้อ ลุงทองก็ใส่มาประจำอยู่ครับทุกปีเนาะบ่ว่าจะสิเป็นกับมันสำปะหลังงามแฮงลุงทองก็เอาแคลเซียมโบรอนฉีดทั้งใบ ยับยั้งก้านยาวยับยั้งก้านใหญ่สูงขึ้นเนาะครับผมเพิ่นก็สิลงหัวได้เนาะครับผมลองใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลุงทองมา บอกต่อเนาะครับผมมาแชร์ประสบการณ์ที่ลุงทองเคยใส่มา เนาะครับ อ่ะ ก็มีอยู่ซ้ำนี้แหละครับที่ลุงทองอยาก มาเว้าให้พี่น้องได้ฟังเนาะครับผม ก็ขอสวัสดีครับ